สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมยิ่งยศกตากูลครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หอศิลปะวัฒนธรรม แห่งกรุงเทพมหานครนะครับ รายการหนังสั้นปั้นดาวของเราวันนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะฮะเนื่องจากว่ามีการจัดงานเทศกาลหนังสั้นครั้งที่ 15 นะครับ งานนี้ก็มีผลงานหนังสั้นทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ส่งเข้ามาร่วมแสดงมากมายเลยครับ มีทั้งระดับประชาชนระดับ นักศึกษานะฮะผลงานที่โดดเด่นจากหลายประเทศก็ถูกส่งมาร่วมแสดงที่นี่นะฮะ ครับท่านผู้ชมครับ ด้านหลังของผมนี่ก็เป็นงานจิตรกรรมนะครับ เรียกว่า forward painting นะฮะ เป็นผลงานของศิลปินรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความสามารถที่โดดเด่นมีผลงานที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ทางหอศิลป์ก็ได้นำมาจัดแสดงบริเวณทางเดินนะครับ ให้เยาวชนทั่วไปได้ดูครับ ครับ เดี๋ยวบรรยากาศในงานจะน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวนเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไป
ก็มีแมตช์อยู่แต่คิดว่าเรา
ก็ยิง
ก็น่า
ที่มันชงปึ้งปึ้งเด้งมา
น่าจะผ่านไปได้เพราะว่าเราก็
ชาร์กจะจบแล้วดูอะไรต่อดีวะ
ลองเล่นดูไปก่อนนะเนี่ย
อ๋อโอเค 65 66 67 68 9 73 74 โอ้ 5 80 ทีวีมี90ช่องอ่ะเออ ทีวี90ช่อง
เฮ้ย90ช่องเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ CTV ได้เพิ่มช่องรายการเป็น 90 ช่อง โดยมีทั้งการปรับเปลี่ยนช่องรายการเดิม และเพิ่มช่องรายการใหม่ เพื่อให้ทันยุคทันสมัยกับช่องรายการที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบัน แต่ที่สำคัญตรงกับความต้องการของสมาชิกแน่นอนครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 038 277 445
Survey รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความหลากหลาย ทุกซอก ทุกมุม ภายในจังหวัด chonburi ที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากชิม และอยากลอง รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจทาง CTV ช่อง 20 ทุกวันจันทร์ เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.อย่าลืมติดตามชมรายการ Survey กันนะคะ
Places and everything they say. I heard.
ระวังไว้ให้ดี นับจากนี้ ฉลาม จะแหวกว่ายอยู่ที่บ้านคุณ Shark TV รายการที่นำเสนอเรื่องราวของสโมสร chonburi FC สโมสรฟุตบอลชั้นนำของประเทศ อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีม และชมไฮไลท์การแข่งขันในแมตช์ต่างๆ รวมทั้งบทสัมภาษณ์พิเศษ ถ้าคุณเป็นแฟนฉลามชลตัวจริง ห้ามพลาดกับรายการ
Shark TV Shark TV
Shark TV
Shark TV
Shark TV Shark TV
Shark TV
เตรียมพบกับ
Shark TV
กับ CTV เคเบิลทีวีมาตรฐานของชาว chonburi
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าสถานที่ซึ่งใช้จัดเป็นสถานที่ปิดงานเทศกาลภาพยนตร์หนังสั้นครั้งที่ 15 นะครับ โดยวันนี้จะมีการตัดสินผลงานภาพยนตร์ที่เข้ารอบแล้วก็เอามาฉายโชว์ในเทศกาลนะครับ โดยจะมีการตัดสินจากภาพยนตร์ เป็นจำนวนมากกว่า 700 เรื่องครับใช้เวลาคัดเลือกถึงเป็นเวลา 6 เดือนนะฮะ ตอนนี้ก็มีประชาชนและก็นักศึกษาผู้ที่สนใจ หนังสั้นมารอชมงานอยู่เป็นจำนวนมาก ครับเดี๋ยวบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับตามผมมาเลยครับ ครับนี่แหละครับเป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานนะครับตอนนี้แขกข้างนอกก็กำลังทยอยเข้ามาในงานแล้วครับ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
ไทยนะคะ และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์ของอาจารย์และผู้กำกับภาพยนตร์ไทยในยุคบุกเบิก รางวัลดุ๊กเป็นรางวัลซึ่งคุณเกียรติศักดิ์ บัดนี้ ถึงเวลาแห่งพิธีการจุดเทียน และขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในที่นี้นะคะ กรุณายืนขึ้นเพื่อ
ผ่านการใช้ รูปทรงเลขาคณิตใน3นาทีถือว่าน่าสนใจมากครับ เป็นหนังที่อยากให้อาจารย์ฉายลองดูนะครับเป็นหนังที่เขาชี้แจงว่ามันเป็นหนัง
และหนึ่งในตำนานเหล่านั้น มีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงาม และความชั่วช้าอหังการในอดีต
รางวัลหนังสั้นขวัญใจนะครับได้แก่เรื่อง รามเกียรติ์แอนิเมชันตอน
ง่ายๆแล้ว
<laughs>